สวัสดีค่ะ หากพูดถึงทิวลิปลิลลี่ล้วนเป็นดอกไม้เมืองหนาวนำเข้าจากต่างประเทศและมีราคาแพง แต่ปัจจุบันเมืองร้อนอย่างจังหวัดระยองก็สามารถปลูกได้ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปติดตามชมพร้อมกันค่ะ ถือเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จของโรงแยกก๊าซธรรมชาติของประเทศไทย ที่ได้นำพลังงานความเย็นประมาณลบ 160 องศาเซลเซียส จากการเปลี่ยนสถานะก๊าซ LNG จากของเหลวให้กลายเป็นก๊าซ ตลอดจนก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่ได้มาจากการแยกก๊าซธรรมชาตินำมาใช้ประโยชน์ในการเพาะพันธุ์พืชเมืองหนาว ถือเป็นการนำองค์ความรู้มาพัฒนาต่อยอดสร้างนวัตกรรม ที่เกิดผลดีต่อการเกษตรของประเทศไทยต่อไป ถือเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มด้านพลังงาน สร้างโอกาสด้านการท่องเที่ยว และสร้างอาชีพให้กับชุมชนต่อไป กลับมาพบกับพลังสร้างสุขได้ในสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ